น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงพ่อพุธสอนวิชาไล่ผี ให้ว่าแค่สี่คำ ผีกระเจิง NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ โอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อพุทธานิโย ท่านได้เมตตาสอนวิชาไล่ผี แค่ให้ว่าสี่คำนี้ ผีกระเจิง ผีกลัวคนมีศีลมีธรรม วิชาอาคม คาถาอาคมขับผี ป้องกันผีนี่อย่าไปเรียน เพียงแต่เรากล่าวคำว่า สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ เท่านั้นแหละ ผีมันได้ยิน มันบอกว่า ท่านผู้นี้มาดี ไม่ได้มาร้าย ถ้าเขาขืนเบียดเบียนท่านผู้นี้ หัวเราจะแตกเจ็ดเสี่ยง ท่านท้าวเวสสุวรรณหัวหน้าผี ได้ประกาศสิทธิ์เอาไว้ว่า ผีตนใดไปเบียดเบียน คนที่มีศีลมีธรรม หัวมันจะแตกเจ็ดเสี่ยง ผีมันกลัว มันไม่ทำหรอก บางทีไปนอนอยู่ในป่า เพื่อนที่อยู่ข้างๆกันนี่ เขาเรียนวิชาขับผี พอนอนหลับลงไป ท่องมนต์ไล่ผี เขาว่า โอ๊ย นอนไม่ไหวหรอก ทำไมล่ะ ผีมันกวน เออ นอนซะ เดี๋ยวจะทำให้นอน แกก็นอน หลวงพ่อก็ลุกมานั่งแผ่เมตตาไปรอบๆ เขานอนหลับตลอดคืน พอตื่นเช้าขึ้นมา ถามว่าไปเรียนมนต์มาจากไหน ทำไมขลังวิเศษนัก ไอ้เราท่องแทบเป็นแทบตาย ไม่ได้อย่างนี้เลย การสวดมนต์ บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แผ่เมตตา พรหมวิหารนี่ ผีมันไม่กลัวหรอก แต่มันไม่เป็นศัตรูกับเรา ดีไม่ดี มันจะมาช่วยเหลือเราเสียด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขามาได้บุญจากเรา เขาก็เห็นบุญเห็นคุณเรา เขาก็มาช่วยเหลือเรา พวกวิญญาณนี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ถ้าเราดีกับเขา เขาก็ดีกับเราเหมือนกัน ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าชาวพุทธทุกคนรู้จักการแผ่เมตตาอยู่แล้ว เพราะเราสวดบทแผ่เมตตามาตั้งแต่เด็กๆ แต่ท่านผู้ฟังรู้ไหมคะว่า การแผ่เมตตาคืออะไร สวดแล้วได้อานิสงส์หรือมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และวิธีการแผ่เมตตาที่ถูกต้องควรทำอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกท่านได้รับฟัง และได้น้อมนำไปปฏิบัติ การแผ่เมตตาคือการสวดมนต์เพื่อทำให้จิตใจของเราสงบบริสุทธิ์ ให้จิตตั้งมั่นในความปรารถนาดีที่มีให้แก่ตัวเองและผู้อื่น รวมทั้งเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยส่วนใหญ่แล้ว บทสวดแผ่เมตตาจะใช้สวดหลังการสวดมนต์ทำสมาธิ หรือเป็นบทสวดมนต์สุดท้ายหลังพิธีการทำบุญต่างๆค่ะ เพื่อส่งต่อส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้อื่น อย่างไรก็ตาม เราสามารถแผ่เมตตาระหว่างวัน หรือเวลาใดก็ได้ที่ต้องการค่ะ อานิสงส์ของการสวดบทแผ่เมตตาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มี 11 ประการ คือ 1. ทำให้หลับสบาย 2. ตื่นง่าย จิตใจปลอดโปร่ง 3. ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. เป็นที่รักของอมนุษย์ 6. เทวดาให้ความคุ้มครอง 7. ปลอดภัยจากไฟ อาวุธ และยาพิษ 8. ทำให้จิตใจเกิดสมาธิ 9. สีหน้าเปล่งปลั่งผ่องใส 10. หากถึงเวลาเสียชีวิตย่อมจากไปอย่างสงบ 11. เข้าถึงพรหมโลก คือภพภูมิของผู้บำเพ็ญฌาน ส่วนอานิสงส์ทั่วไปของการแผ่เมตตา คือช่วยให้เราเป็นคนที่มีความใจกว้าง ช่วยฝึกจิตใจให้มีความเมตตา ทำให้เกิดความสงบเยือกเย็นในใจ ทำให้สามารถพิจารณาความรัก โลภ โกรธ หลง ได้อย่างถ่องแท้ขึ้น อีกทั้งยังทำให้เกิดความรู้สึกปล่อยวางอีกด้วยค่ะ วิธีแผ่เมตตาที่ถูกต้องควรทำอย่างไร วิธีที่ถูกต้องของการแผ่เมตตาคือเริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตัวเอง เพื่อให้ใจของเราสงบเป็นสุข เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจึงจะสามารถแผ่เมตตาให้ผู้อื่นได้อย่างจริงใจค่ะ จากนั้นให้กล่าวขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร ตามด้วยแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บิดามารดา ญาติ ครูบาอาจารย์ เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครอง เปรตและสัมภเวสี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเราไปจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอันเสร็จสิ้น หากใครต้องการกรวดน้ำก็สามารถทำได้ค่ะ การแผ่เมตตาก็คือการอุทิศส่วนกุศล และส่งความปรารถนาดีที่มีอยู่ในจิตใจเราให้กับคนอื่น และสรรพสิ่งต่างๆ สามารถสวดได้ทั้งในชีวิตประจำวัน ระหว่างการสวดมนต์ประจำวัน หลังพิธีการตั้งหิ้งพระในห้องพระ หรือในโอกาสต่างๆ เพื่อให้ใจของเราเกิดความสงบสุข หากท่านผู้ฟังอยากให้เกิดความสงบสุขในใจ ลองเริ่มจากการแผ่เมตตาแบบง่ายๆ ในทุกๆวันดูนะคะ ดังคำสอนของพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ท่านได้สอนว่า ควรแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน เพราะจะทำให้ชีวิตมีสุขในปัจจุบัน การแผ่เมตตาคือการวางอารมณ์จิตให้มีความรัก ความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือกระทำโดยกล่าวบทแผ่เมตตา แต่ควรแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน เพราะจะทำให้ชีวิตมีสุขในปัจจุบัน การแผ่เมตตาให้ตัวเองทำให้ร่างกายแข็งแรง ธาตุทั้งสี่จะบังเกิดสมดุลด้วยอารมณ์เมตตา แล้วตามด้วยสัมมาอาชีพของตัวเอง เพราะจะทำให้ประกอบกิจการรุ่งเรือง หรือเจริญในหน้าที่การงานค่ะ แล้วจึงตามด้วยผู้มีพระคุณ อันได้แก่ บิดามารดา ญาติ ครู อาจารย์ วิญญาณ และสรรพสัตว์ คือเริ่มแผ่จากตัวเราไปหาคนใกล้ตัวและไกลตัวตามลำดับต่อไป ถ้าเจริญเมตตาในใจได้มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ศัตรูทั้งหลายกลับกลายเป็นมิตร เจ้ากรรมนายเวรที่ได้รับกระแสจิตนี้กระทบเข้าก็จะกลายเป็นอโหสิกรรมในชีวิต จะเจริญเพราะอำนาจเมตตาเป็นเครื่องคุ้มครอง การแผ่เมตตาให้กับบุคคลที่เราโกรธเคืองอยู่นั้น ถ้าทำใจให้เป็นอโหสิกรรมไม่ได้ก็ไม่ควรทำค่ะ หากท่านพอมีเวลาให้สวดบทแผ่เมตตาครอบจักรวาล เป็นบทสวดแผ่เมตตาของพระราชพรหมยานวัดท่าซุง บทสวดแผ่เมตตาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ อิทัง ปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อนหน้านี้ก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาบทนี้ให้ท่านสวดหลังจากที่ได้มีการทำบุญทำทานทุกครั้ง หลวงพ่อพุธท่านได้ตอบคำถามเรื่องการแผ่เมตตาให้กับญาติโยม ญาติโยมถามว่า การแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เรา หากจะทำให้ได้ผลเร็ว ควรทำอย่างไร กินเวลานานเท่าไหร่จึงจะได้ผล ถ้าไม่ได้ผล แสดงว่ากิเลสของผู้รับหนารับไม่ได้ หลวงพ่อพุธเมตตาตอบว่า การแผ่เมตตานี้จะได้ผลเร็ว หรือไม่ได้ผลเร็วนั้น มันต้องอาศัยทั้งสองฝ่าย ถ้าหากสมมุติว่าผู้แผ่เมตตาก็มีพลังจิตพอที่จะส่งกระแสให้เขาได้รับผล ผู้รับก็มีพลังทางจิตพอที่จะติดต่อสื่อสารรับรู้กันได้ อันนี้สำเร็จเร็ว ทีนี้การแผ่เมตตาโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าใครแผ่เมตตาให้ แต่อิทธิพลความปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งเราตั้งไว้ในจิตใจของเรานี้ ก็สามารถบันดาลให้เกิดแก่ผู้รับได้เหมือนกัน ทั้งที่ผู้รับไม่รู้ เพราะมันเป็นพลังจิตอันหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลอย่างแน่นอนที่สุด ก็คือว่าตัวของผู้แผ่นั่นแหละ ทำให้จิตมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา เป็นอุบายกำจัดความอิจฉาริษยา หรือกำจัดกิเลสที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมในจิตใจให้หมดไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ